สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถ นิสสันอัลเมร่านะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบสาม นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพภายในและภายนอกนะ สวยๆ กริบๆ แบบนี้เลย ออกรถที่เรานะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ ฟรีต่อภาษีพรบนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีเลยนะคะ ฟรีทุกอย่างเลย มีเงินศูนย์บาทก็สามารถออกรถได้นะ นี่คันนี้นะคะ ไม่ไม่ต้องมีเงินดาวน์นะคะ ไม่ต้องมีเงินเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูภายในสวยมากจริงๆ รถผู้หญิงใช้งาน คือสภาพใหม่มาก ลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะคะ สภาพดีๆนะ ราคาไม่เกิน ราคาคันนี้ปล่อยอยู่ที่สองแสนเท่านั้น อืม ไม่มีเงินดาวน์ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเลยนะ มาเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะคะ เป็นไง นี่ คือการใช้งานปกติมาก สภาพดีมากจริงๆค่ะ หาราคานี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูเสียงเครื่องข้างนอกเนาะ มีกล้องมองหลังด้วยนะเนี่ย นี่ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ สนใจรถมือสองนะคะ ถูกรุ่นรถเก๋งรถกระบะนะคะ ติดต่อ inbox มาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ